สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมครับ เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินนะของคนเกิดวันจันทร์ในห่วงช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างดูซิพื้นดวงของคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรในเรื่องของการเงินอดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้เงินใช้จ่ายนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะต้องมีการระวังแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ มันมีทั้งความจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างแต่มันก็ค่อนข้างจะคุมได้ยากเหมือนกันนะปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันมันยังคงที่จะลูกผีลูกคนอยู่นะมันยังจับต้องอะไรได้ยากมาไพ่ขึ้นไปพระพรายหมายถึงว่าลมแปรปรวนไปหมดในเรื่องของการเงินมันพัดมาพัดไปนะมันยังคุมอะไรแบบจับต้องอะไรได้ยากมันได้มาหมดไปอะไรแบบนั้นเลยก็ต้องระวังเรื่องของการเงินอยู่ยังไม่สามารถจะนิ่งนอนใจได้อะไรขนาดนั้นนะครับส่วนอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระเพลิงหมายถึงว่าเงินมันก็สูญสลายหมดไปนะหมดไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องด้วยดังนั้นเราต้องคุมในเรื่องของการเงินที่ดีก็แล้วกันเพราะว่ามันต้องระวังในเรื่องของปัจจุบันจนถึงอนาคตในเรื่องอารมณ์ในการใช้เงินเพราะพระพายกับพระเพลิงเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่เงินมันได้มาหมดไปรวมถึงการใช้ความจำเป็นแล้วก็สิ่งที่ไม่จำเป็นรวมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมดูซิว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีอะไรที่จะเกิดขึ้นและเราจะต้อง มีสิ่งที่ต้องระวังอะไรไหมนะในเรื่องของการเงินในดูซิ สำหรับเรื่องของการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราจะต้อง มีความรอบคอบแล้วก็ระวังให้ดีเพราะไพ่ขึ้นว่า เรื่องรายจ่ายต่างๆเนี่ยมันก็มีเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปกังวลแต่ว่าเรื่องของรายรับไพ่ขึ้นว่าการทำงานต่างๆหรือว่าการที่เราได้หาเงินหาทองและสู้อย่างเต็มที่บักบั่นเนี่ยมันก็พอที่จะ ผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของวิกฤตการเงินต่างๆที่มันเคยผ่านมาแล้วก็จะผ่านไปในช่วงเดือนสิงหาเมื่อหมดเดือนสิงหาแล้วเนี่ยหากเราไม่ฟุ่มเฟือยเราก็มีการเก็บเงินเก็บทองไว้บ้างถึงแม้ว่าจะเก็บไม่ค่อยได้เยอะแต่ว่ามันก็เป็นการที่ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของคุณค่าของการใช้เงินเยอะๆเข้าไว้นะมันจะได้ไม่เกิดความลำบากที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะเก็บในเรื่องของสิ่งที่ ยามจำเป็นเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าในเรื่องการเงินจะต้องมีการบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับดูซิว่ามีดวงอุปถัมภ์ค้ำจุนไหมในเรื่องของการเงินมีคนมาช่วยเหลือไหมไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะแล้วก็ขึ้นเป็นในเรื่องของการจัดการบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีให้ดีนะมันมีคนมาช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่คนมาช่วยเหลือเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนว่าเราจำเป็นแค่ไหนแล้วก็ถ้ามันสุดจริงๆแล้วเนี่ยญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรานับถือนะ มีการช่วยเหลือสนับสนุนตัวเราไปขึ้นพระพิฆเนศได้รับพรนะคือมันหมายถึงว่ารวมไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการเงินของเราให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะมีการขอมีการ บนบานศาลกล่าวมีโอกาสเหมือนกันที่จะคลี่คลายเรื่องของการเงินแต่ก็รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้การเงินของเราเนี่ยมันดันและฟันฝ่าไปได้นะครับดูซิว่ามีทางแก้ไขอย่างอื่นอีกไหมที่เราพอที่จะทำได้ด้วยตนเองไหมในเรื่องของการเงินที่มันยังติดขัดอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ มันต้องเฝ้าดูนะแล้วก็เฝ้าระวังรายวันในเรื่องของการเงินต่างๆที่ต้องคอยดูคอยเฝ้าว่าเงินเข้ามาแล้วออกไปใช้จ่ายอะไรบ้างมีการจดบันทึกให้เรียบร้อยก็ระวังเผลอเรอในการจ่ายอะไรไปก่อนโดยที่ไม่คิดหน้าคิดหลังมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้โดยเช่นกันในเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการ ขยับขยายการเงินไม่ให้มันหลุดรั่วนะหลุดรุ่ยไปมากกว่าเดิมอันนี้มันก็ต้องระวังเหมือนกันว่าการที่เราจะทำให้การเงินมีการลงตัวและไม่ให้เกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนี่ยทำอะไรอย่างไรได้บ้างนะมันก็อยู่ที่ว่าเราจะจัดการแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการเงินอย่างไรไม่ให้มันเกิดรอยรั่วที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินดูซิ ไพ่ขึ้นด้านมืดนะแล้วก็ไพ่ขึ้นต้องปรับตัวนิดนึงในเรื่องของการเงินต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจนถึงอนาคตถึงแม้ว่าจะก้ำกลืนฝืนทนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระศิวะนะครับพระศิวะที่กำลังจะ ดึงพิษของพญานาคนะดึงพิษของพญานาคคือหมายถึงว่ามันมีเรื่องที่จะต้องหนักอกหนักใจแล้วก็แบกรับปัญหาแบกรับในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันบีบคั้นนะมาตั้งแต่เดือนก่อนแล้วมันบีบคั้นหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาแต่ว่าก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะอดทนในเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาแต่ค่อยๆปรับตัวค่อยๆจัดการและอย่าไปเหนื่อยอย่าไปทุกข์อย่าไปคิดมากจนเกินไปยิ่งคิดมากจิตเรามันก็มองว่าทุกอย่างมันก็แย่ไปหมดดังนั้นไม่ใช่ว่าเรามองโลกในแง่ดีจนเกินไปแต่ว่าเรามองในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นและหาทางออกดีกว่าที่เรามานั่งทนทุกข์ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าต้องเป็นพลังใจให้จริงๆนะสำหรับการเงินนะของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนสิงหาคมเนี่ยอยู่ที่ 60% นะค่อยๆปรับจิตค่อยๆปรับใจค่อยๆปรับทุกสิ่งอย่างให้มันไหลลื่นให้มันดียิ่งขึ้นตามสิ่งที่เราจะทำได้นะครับเรามาต่อที่โชคลาภกันบ้างดูซิว่าเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างดูซิพื้นดวงเป็นอย่างไรปรับสำหรับเรื่องของโชคลาภให้ขึ้นเป็นเทพเทวานะเทพเทวาที่ปกปักรักษาเรื่องของโชคลาภมีคนสนับสนุนค้ำจุนในเรื่องของเทพเทวาให้มีโชคมีลาภมากขึ้นนะในเรื่องของการจะทำอะไรก็ตามมา มีคนมาช่วยเหลือมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาแบบฟลุกๆเหมือนกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นโชคลาภสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราทำนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆนะค่อยๆขยับขยายค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันในเรื่องโชคลาภสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป และในช่วงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องตั้งจิตตั้งกำลังใจตัวเองเพราะว่าจิตใจมันตกเยอะเกินไปทำให้เรื่องโชคลาภมันหลุดลอยหายไปด้วยนะต้องระวังเรื่องส่วนตรงนี้นะครับดูซิว่าโชคลาภปัจจุบันของเราเป็นอย่างไรบ้างดูซิโชคลาภในปัจจุบันของเรา ไพ่ขึ้นในเรื่องของการปรับจิตปรับใจนะก็มันมีเรื่องของความทุกข์นั่นแหละอย่างที่บอกไว้ว่าบางอย่างมันเป็นความทุกข์บางอย่างมันเป็นสิ่งที่เรา มองข้ามเรื่องโชคลาภสิ่งเหล่านี้ไปที่มันจะควรได้รับมันก็ไม่ได้รับเพราะใจเราไปมองโฟกัสอย่างอื่นทำให้มัน ทำให้โอกาสเหล่านั้นในเรื่องโชคลาภเนี่ยมันหายไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเลยต้องใช้อาศัยสตินิดนึงในการจับดูในเรื่องของโชคในเรื่องของลาภในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรยังไงนะเครียดมากไปมันมองไม่เห็นโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นมากกว่าดังนั้นเรื่องเงินทองที่มันจะไหลเวียนเข้ามานะเกี่ยวกับโชคลาภคนที่จะมาช่วยเหลือคนที่มาให้เงินเรานะหรือว่า ในเรื่องของเงินต่างๆที่มันเพิ่มพูนนะธุรกิจต่างๆที่มันเพิ่มพูนเนี่ยมันก็จะค่อยๆดียิ่งขึ้นเองแต่เราต้องมองให้เป็นเท่านั้นเองครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่า จะมีเรื่องของลาภลอยไหมลาภลอยนะจะมีคนสำคนที่เล่นหวยนะคนที่ต้อง เสี่ยงโชคเสี่ยงทายดูซิเป็นอย่างไรครับสำหรับคนที่เสี่ยงโชคเสี่ยงทายลาภลอยเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความใจเย็นนิดนึงแล้วก็ต้องมีการ ผูกสัมพันธ์นะผูกสัมพันธ์กับเทพเทวาที่เป็นใครที่เป็นยิ่งเป็นสายพญานาคเนี่ยยิ่งได้เปรียบเพราะไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาสายพญานาคที่คอยช่วยเหลือค้ำจุนนะในเรื่องของเงินทองในเรื่องของโชคลาภของตัวเราหรือลาภลอยของเราเนี่ยให้บังเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากกว่าเดิมแต่ว่า อย่างที่บอกว่าคือในพื้นดวงของเราเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการที่มันปล่อยผ่านหรือมองผ่านมากกว่ามันทำให้เหมือน ได้ลาภแต่เสื่อมลาภไปอย่างนั้นอ่ะเหมือนมันหลุดลอยไปตามชะตาของแต่ละบุคคลด้วยนะอยู่ที่การที่เรามี จิตสัมพันธ์กับพญานาคแค่ไหนแล้วก็ถึงเวลาของเราจริงๆหรือเปล่าถ้ามันไม่เต็มร้อยนะถ้าหากเรายังไม่มีการที่แบบ หลุดลอยไปเนี่ยก็เร่งทำบุญเร่งสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆก็จะทำให้มีการเชื่อมพลังงานกับพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรา นับถือบูชานะครับดูซิว่า ในเรื่องโชคลาภเราจะ เพิ่มเติมนะจัดสรรอย่างไรได้บ้างให้มันดียิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องของโชคลาภนะหรือลาภลอยของเราเนี่ย จะต้อง มีความเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเทพเทวานะแล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราด้วยนะในเรื่องของโชคลาภมันก็ยังมีมาบ้างไม่มาบ้างนะมันเป็นเรื่องของ บุพกรรมของแต่ละบุคคลเลยนะไม่ใช่ว่าจะเดือนนี้จะเป็นคนวันจันทร์จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยมันก็ไม่นะมันขึ้นขึ้นลงลงยังไม่แน่ไม่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของบุพกรรมของส่วนบุคคลถ้าใครกรรมเยอะก็อาจจะ มีโอกาสไม่ค่อยมากนะถ้าคนกรรมไม่มากก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ถึงแบบพุ่งสูงสุดขนาดนั้นแล้วเนี่ยให้เราเร่งสร้างกุศลสร้างบุญสร้างบารมีในช่วงเดือนนี้เยอะๆเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของโชคลาภของเราไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการเบรกนะเบรกเอาไว้ก่อนในเรื่องของถ้าหากเราจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีการดูให้ดีนะเราก็ ต้องเตือนตัวเองให้มากๆเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเราก็ทำให้เราเหมือนเสียอกเสียใจนะเหมือนคาดหวังกับเรื่องโชคลาภเอาไว้เยอะทำให้มันค่อนข้างผิดหวังอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์สำหรับโชคลาภนะในห่วงช่วงนี้เดือนสิงหาคมเกิดวันจันทร์เนี่ยอยู่ที่ 60% นะยังไม่ค่อยเยอะแยะมากมายก็ ต้องอยู่ในช่วงที่ต้องระวังแล้วก็สร้างบุญเอาไว้ก่อนก็เป็นพลังใจให้นะครับ